สวัสดีค่ะ พบกับแฟมที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์อีกแล้วนะคะ วันนี้แฟมมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ เป็น Honda CB 650F สีแดงคันนี้ค่ะ ปี 2018 เดี๋ยวแฟมขอแจ้งราคาขายกันก่อนนะคะ คันนี้ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าตัวโฉมใหม่ Minor Change ค่ะ ขายเพียง 182,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาไม่ถึง 200,000 นะคะ และที่สำคัญ คันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถที่ฟรีดาวน์นะคะ 48 งวดผ่อนอยู่ 5,200 ค่ะ 60 งวดผ่อนอยู่ 4,400 เท่านั้น น่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับ CB 650F ปี 2018 คันนี้เดี๋ยววันนี้แฟมจะไม่รีวิวเรื่องเนื้อหาสาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้จะมารีวิวของแต่งสำหรับ CB 650F 2018 คันนี้ค่ะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าท่อคันนี้แพงที่สุดในร้านค่ะ บอกไว้เลยว่าราคาป้ายแดงประมาณ 50,000 นะคะสำหรับท่อ MUGEN นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากท่อ MUGEN แล้วนะคะสำหรับ CB คันนี้ค่ะ ของแต่งมีแบบเพียบๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกแต่งค่ะ ที่มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำแข็งเครื่อง และที่สำคัญคันนี้มีกันดีดให้ด้วยนะคะ กันดีดด้านหลังค่ะท้ายเลยนะคะคันนี้ยังได้เบาะแต่งไปด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อของเจ้า MUGEN คันนี้เลยดีกว่าเนาะก่อนจะไปฟังเสียงท่อมาดูหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนว่าคันนี้ใช้งานไปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพียง 15,000 เท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับ CB 650F ปี 2018 และนอกจาก CB 650F แล้วที่ร้านของเรายังมีรถหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้มาเลือกซื้อหากันนะคะ ที่สำคัญที่ร้านของเรามีไฟแนนซ์ถึง 4 สถาบันการเงินที่รองรับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีออโต้ค่ะ ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่งค่ะ ราชธานีลิสซิ่ง และก็เฮงลิสซิ่งนะคะ คุณลูกค้าติดแบล็คลิสต์สามารถยื่นจัดไฟแนนซ์กับร้านอ้อมบิ๊กไบค์ของเราได้นะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันเลยค่ะ 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะคะ อยู่ถนนรังสิตนครนายก 46 ค่ะ เข้ามาในซอยประมาณ 2 กิโลเมตรสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เดินทางมาจาก ลำลูกกานะคะ สามารถเข้าซอยลำลูกกา 11 มาถึงที่ร้านได้เหมือนกันนะคะ เปิดทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะคะ อย่าลืมมาดูรถที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ สวัสดีค่ะ